คุณผู้ชมเนี่ยพอจะทราบกันไหมครับว่าพี่โบ๊ท Thanks for watching เล่น Roblox เป็นคนที่เท่าไหร่ของโลกใบนี้ครับ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ แชร์ออกไปเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วย เพราะช่องของผมทำคลิปผีหรือคลิปแปลกๆ ที่ไม่มีคนทำเลยใน Roblox เป็นหลักนะครับ คิดถึงคลิปผี คิดถึงคลิปผมนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเขาเนี่ยชื่อโบ๊ทนะฮะพี่ Thanks for watching นั่นเองนะครับ แต่ว่าวันเนี้ยผมจะบอกนะครับว่าพี่โบ๊ทเนี่ยเล่น Roblox เป็นคนที่เท่าไหร่ของโลก จริงๆแล้วพี่แกมี 2 บัญชีนะครับที่เคยเล่นกับปัจจุบัน โดยเราเอา ID ไปค้นหาในแมปที่มีชื่อว่า Every Roblox Players นั่นเองครับ ID แรก Mononoke Mononoke เนี่ยนะครับ ก็จะเล่น Roblox เป็นคนที่ 1,260,813,763 นั่นเองครับ ส่วนอีก ID หนึ่งสมัครก่อนหน้านะครับผมยูซึเกะนั่นเองครับ โดยยูซึเกะจะเล่น Roblox เป็นคนที่ 696,732,767 นั่นเองครับ ถ้าอยากให้ผมหาใครต่อก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างเลยนะครับผม แล้ว